คุณอยากเป็น ซี อี โอ ที่สามารถบริหารทีมเซลล์ที่ไหนในโลกก็ได้ใช่ไหมคะ การที่จะทำอย่างนั้นได้ คุณก็ต้องมีหลักๆ สอง อย่างค่ะ อย่างแรกคือมีทีมที่ดี อย่างที่ สอง คือมีระบบที่ดี การมีทีมที่ดีเนี่ย เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงมีทีมที่ดี มีเซลล์ที่ดี มี manager ที่ดี มีทีมงานที่ดีกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ระบบที่ดีหาจากไหน แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นระบบ Monitor Sales หรือระบบจัดการ Sales ก็จะต้องเป็น CRM ใช่ไหมคะ CRM คือซอฟต์แวร์ในการช่วยติดตามการขายนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบปิด พี โอ ค่ะ สามารถทำให้คุณบริหารทีมเซลล์จากที่ไหนก็ได้ทุกมุมโลกนะคะ และ CRM เนี่ยจะสามารถมีแดชบอร์ดไปโชว์อยู่ในมือถือคุณ ให้คุณไม่ต้องมาประชุม face to face กับเซลล์ที่ออฟฟิศ สามารถดูข้อมูลสำคัญ ดึงข้อมูลสำคัญขึ้นมาดูไว้ และสามารถทำให้คุณทำงานทั่วโลกได้เลยค่ะสำหรับท่านผู้บริหารท่านไหนที่สนใจจะทดลองใช้ซอฟต์แวร์ CRM นะคะ สามารถติดต่อมาทดลองใช้ฟรีได้ที่ ไลน์ at Sales Move ตามนี้เลยค่ะ